รู้หรือไม่ ทำไมคนโบราณถึงห้ามลูกหลานมองลอดหว่างขาตนเอง เคยได้ยินความเชื่อเรื่องการก้มมองลอดหว่างขาตัวเองหรือเปล่าคะ ความเชื่อคนโบราณอธิบายไว้หลายเรื่อง แต่ส่วนใหญ่จะห้ามลูกหลานไม่ให้มองลอดหว่างขาเพราะอะไร การห้ามมองลอดหว่างขาตัวเอง ความจริงไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่คนโบราณห้ามไว้เผื่อกันลูกหลานเผลอไปปฏิบัติผิดกาลเทศะ เพราะมีรายละเอียดและเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ที่คนรุ่นใหม่ยังพิสูจน์ไม่ได้ คือเผลอทำตอนกลางคืน ความเชื่อคนโบราณเชื่อว่าการมองลอดหว่างขาตัวเองจะเห็นผี สำหรับกรณีไม่เกินเที่ยงคืน เพราะผีจะปรากฏร่างเวลาลืมตาขณะก้มหน้าลงหว่างขาไปทางทิศตะวันตก ขณะนำศพขึ้นเมรุเวลาเผาศพ ในระหว่างพิธีการเผาศพ ธรรมเนียมจะมีการเวียนโลงศพ ก่อนเผารอบเมรุ คนโบราณว่าการก้มมองลอดหว่างขาตัวเองจะพบยมทูตนั่งอยู่บนโลง คนที่มีความกลัวผีอยู่แล้วไม่ควรพิสูจน์ เพราะบรรยากาศรอบๆ จินตนาการแต่ละคนกับความกลัวรวมกันแล้วอาจพบภาพหลอนจนทำให้ครองสติไม่อยู่ ในงานศพ คนโบราณว่าวิญญาณคนตายจะมาวนเวียนในงาน โดยเฉพาะผีที่ตายโหง การตายแบบโดนฆาตกรรม เพราะการตายโหงคือการตายแบบผู้ตายตายฉุกเฉิน เตรียมใจไม่ทัน ผู้ตายยังไม่พร้อมที่จะตาย ยังไม่ทันสั่งเสียและยังอาฆาตพยาบาทอยู่ วิญญาณคนตายจะไปร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมที่วัด ความเชื่อคนโบราณว่า อย่าเผลอเล่นก้มมองลอดหว่างขาตัวเองเด็ดขาด เพราะจะพบวิญญาณคนตายจนตั้งสติไม่อยู่ วิธีการกับความเชื่อคือสิ่งที่คนโบราณว่าไว้ แต่ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่า ภาพที่พบจากการมองกลับหัวอาจพบภาพที่เปลี่ยนไปจากเดิม แล้วคนจินตนาการว่าเป็นผี บางทีคนโบราณอาจออกอุบายไว้ ป้องกันไม่ให้ลูกหลานก้มหัวลงต่ำ เพราะอาจหน้ามืดจากอาการวิงเวียนศีรษะจนเป็นอันตรายได้